สวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่ไอ จังหวัดเลยอำเภอภูหลวงนะพี่น้อง นี่เอิ้นภูหอนี่ครับเห็นว่าสวยๆนะ ภูหอบรรยากาศเห็นบ่ ฝนกำลังตกเลยพี่น้องนี่นะทางไป อ่าอำเภอ อำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปนี่แหละ ถ่ายคลิปไปเบิ่ง เป็นถนนที่สวยนะเข้าไป นี่ครับเบิ่งครับ นี่เอิ้นภูหอนะครับ พี่น้อง ภูหอเห็นบ่ฝนตกทิวทัศน์กำลังสวย ภูหอจังหวัด อำเภอภูหลวงครับ จังหวัดเลย ภูหอ ผู้ใดผ่านมาแถวนี้ครับ มาแล้วครับ มาแต่ทางวังสะพุงครับ ออกภูหลวงมาจะไปอำเภอลมเก่าเพชรบูรณ์ครับพี่น้อง มาเดินทางพี่น้องมั้งครับ ท่องเที่ยวไปกับทีมงานรถรับจ้างครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆหลังฝนตกพี่น้องเลย